มอบทางคณะกรรมการนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานศิลปินภูไทยในค่ำคืนนี้
เต้ยลาแล้วครับพี่น้อง
เมื่อแรกที่เนื้อศิลปินภูไทยก็ต้องการแสดงอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะพี่น้องเด้อ
อากาศหนาวแห้งพี่น้อง เต้ยลาเช้านี่หนาว เย็นแห้งครับ มาแรงเดินทางไกลอีกแล้วครับพี่น้อง มาแรงบึงกาฬเด้อครับพอกันพี่น้องเซกาครับผม ไอ้เต้ามีนะครับ ว่านั่น
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยส วัสดิภาพเด้อสำหรับมื้อนี้ทีมงานศิลปินไทยขอกล่าวคำว่า
เอา
สวัสดีและขอบคุณครับ
ง่วงนอนเหรอ บ๊ายบาย
เจอกันบึงกาฬนะครับ
มาไก่เถอะ
สกลนครต่อครับ
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย
เจอกันเมืองลาวค่ะ
ไป
ไปแม่
บึงกาฬ
ไปแม่บึงกาฬบึงกาฬเจอกันบึงกาฬครับ
เออเอาเสียงหลานแน่
ล่ำหลายมือเป็นยังไงคะ พี่แพรวครับ ล่ำหลายวันเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> คุณแม่ล่ำหลายวันเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ก็ปกติเหมือนเดิมแหละลูกแหบเหมือนเดิมแหละ
<laughs> เหมือนเดิมโอเคค่ะ มาแล้วครับ
อาการปกติของแม่ก็คือแหบ
แหบเหมือนเดิมโอเคแม่ นั่งอีกหน่อยค่ะ อันนี้แหบไหมครับ
แหบเหมือนกันครับ
สีแหบครับ
แหบฮะ
ไม่ขนตามันแพงนะขนตาเนี่ย
เอา เอาคือดึงของกันจังสัน
เอาไอ้เปียว มียังน่ะนี่ขนตากู
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
พระเอก
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะพระเอกสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
เอ้า
เอามาเห็ดขึ้นเห็ดขึ้นมาเห็ดขึ้นมาเห็ดขึ้นแล้วนะ
เพิ่นพาเห็นเพิ่นพาเห็น
สิมาบายปากเขาจังไหนหุยโอ้ยเขินนะเนี่ย
มันก็ สวยแล้ว เอาคือเห็ดกันแห้งแฮะ
ไม่ใช่หรอก
ขึ้นทางนี้
ถือไปแล้ว
อ่าเร็วๆอย่าบ้าไปอย่าบ้าไปอ้าว
มาเห็ดขึ้นมาเลย โต๊ะค่ะ
ขี้โกงแท้
โต๊ะขาดมัน
บ่ไหวนี่นี่ขี้โกงมาครั้งนี้มาแกล้งเข้าเรา
โอเคโอเคโอเคน้ำน้ำไปน้ำไป แคนนอนไหนครับวันนี้
นอนร้อยเอ็ดครับแรงจังไปบึงกาฬเลยครับ
นอนไก่แท้ นอนไก่แท้
บ่มีคนสนับสนุนค่าห้อง
โอ้ยเขาบอกไปตะลิตุนแต่นอนวัดที่เราไปสินะ
โอ้กสิได้ไปนอนกับพี่แอดมินนี่แหละครับ
ว้ายอันนี้ก็นอนวัด
อันนั้นอันนั้นแม่ก็กันทุกคนสนุก
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดมินเพิ่งตื่นเหรอคะ
เจอกันบึงกาฬ ใช่ค่ะเพิ่งตื่นค่ะ เจอกันบึงกาฬค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้หนาว
เออมื้อนี้หนาวง่วงมากเลยแต่ก็กังเว้นห่อนดิ ไม่ต้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สดใสมากยามเช้าอันนี้เป็นไรอ่ะ อันนี้เบลแล้วเหรอ นี่เบลของแท้นี่เป็นไม่ต้องไปเบลของแท้ เออนี่ก็สดใสยามเช้าไม่ต้องห่วง ใช่ไม่ต้องยากเลยนะครับ ไม่ต้องร่างผลล่างครับ ของเดินทางต่อ ก็เป็นบรรยากาศเต้ยลานะครับวันนี้มีว่าแจ้งอะไรเพราะว่าเดินทางไกล สดใสมากครับ
เพื่อนค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้
หนามากเลย
หนาวเหรอ บอกแล้วให้อยู่ไฟอยู่ไฟ
บ้านเพิ่น
คือเป็นหวัดพอพี่น้องเฮอร์ไมโอริวเป็นหวัดนะครับ สามารถส่งยาได้ครับ ยาพาลงพาราไปยังไงก็ว่ากันไป
ก่อนขึ้นแล้วค่ะ
<laughs> ก็เลยบ่มีแรงครับ เก็บคงเก็บของเดินทางต่อ ไปกันต่อที่บึงกาฬอำเภอเซไก่เซกาครับ เซไก่เซกาป้าไปอีกค่ายคือหมานแท้มื้อนี้
เก็บเงินก่อน
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะน่าสิปันนะนะ
สวัสดีครับวันนี้อาคลิป
อาดคลิปครับ
สวัสดีครับแท็กซี่สดาครับพี่น้องบัวมันนี่แม่มาแต่อัน กระใส
โอ้กระไสกระไสเซ็น
แม่มาแต่กระใสแม่มาอัน Happy Birthday to you ย้อนหลังครับไม่เอาแม่แม่แม่เอาเค้กมา
เดี๋ยวเกิดมื้อใด อ๋อเหรอ
เกิดสิบสี่กุมภานะครับ พี่น้องสิบสี่กุมภาแต่ว่าแต่แต่ว่า
คือบ่ได้คือบ่ได้กินเค้กนำ <laughs> อย่ามาจี้นะ
กิน
อย่าชี้หน้าเนี่ย
ไม่ก็คือแม่เอาเค้กมาย้อนหลังให้
อ๋อ
แล้วก็เอามาอะไรมาย้อนหลังให้นะครับเพราะว่าเพราะว่าแม่ติดธุระนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าสิบสี่สิบสี่กุมภาเราเราอยู่ที่ไหนนะ
อ๋อ พี่ซิงพาอยู่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์แมนแมนบ่ว่าอันแม่มาบ่ได้ก็เลยแม่แม่เอามาย้อนหลังให้มื้อนี้นะครับ
อ๋อ
ใช่แม่แม่แม่มาให้นี่ก็ได้
มาขอพวกนี้เด้อจองจอง
มานะครับ
มันเกิดแลนอยู่เมื่อกี้
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ สิมาถามว่ามื้อนี้ได้กินข้าวยังวันนี้ผัดผักรวมมิตรใส่หมู
เหรอแล้วทำไมต้มปลาหมอว่าได้กินต้มปลาแล้วอยู่ดิ
เหมือนแหละจ้า
ต้มปลาเขาก็แบบบ่เคยได้กินน้ำจักเทื่อเลย
มาซา
เฮ็ดแซ่บๆก็บ่เคยได้สู่เขากินจักเทื่อกันเลยน้อยใจอยู่เด้
บนทอนดอกอาหาร อาหารอันนั้นเมียอาหารแบบ
เออ
ทุกคนจะต้องอันนั้นเฮ้ย
จดจอเหรอ
แมน
โอเคเลย
แป๊บเดียวหมอสี่สิบห้าแม่เหมือนไหมแม่
อ๋อก็เฮ็ดเพื่อแอดมงแอดมินแหน่แอดมินก็กินข้าวเป็นอยู่ได้เห็นว่าหรือสิให้จอยกันไปก็บ่โอเคโอเคเลยพี่น้อง
บอก
ก็ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับเฮ้ยทำไมวันนี้หมานจัง
ก่อน รถสุก
แม่มาครับ
รถสุกขนไปได้
อ่ามาพวงหนึ่ง
ต้องอันนั้นให้นั่งฟืนก่อนเรา
ไว้
คนละพวงไห
เขา
เพิ่งได้เ
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อง
โอเคได้นี่นี่จะมวนมาพี่น้องครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มากับทีมงานหมอลำศิลป์ภูไทยเลยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ